สวัสดีครับพบกับผมสองสิงห์ Modify วันนี้นะครับผมก็มีโอกาสนะครับ มาเช็คระบบไฟในห้องครัวนะครับซึ่งตรงนี้ มันเป็นเครื่อง ดูดอากาศนะครับดูดควันในห้องครัวนั่นเองนะครับตรงนี้ก็จะเป็นเตาแก๊สนะครับนี่นะแล้วก็ด้านบนตรงนี้ท่านผู้ชมเห็นตรงนี้นะครับมันจะเป็น ตัวดูดควันนะครับเวลาเราทำอาหารเนี่ยพวกควันพวกกลิ่นอะไรต่างๆเนี่ยมันจะดูดดูดกลิ่นพวกนี้นะครับ ออกไปข้างนอกนั่นเองนะครับผมโอเคทีนี้ปัญหามันก็คือว่าตรงนี้นะครับมาดูใกล้ๆกันก่อนนะครับท่านผู้ชมนี่นะครับ ตรงนี้ อ่า อันนี้คือสวิตช์เปิดนะครับนี่เห็นไหมผมเปิดปุ๊บเนี่ย นี่ อ่าท่านผู้ชมสังเกตนะครับ อันนี้คือเบอร์หนึ่งนะครับผมเหมือนสวิตช์พัดลมทั่วไปเลยนะครับ เนี่ยเบอร์สอง นะครับ เบอร์สามนี่ เห็นไหมครับด้านล่างนี่จะเป็นมอเตอร์นะครับผมด้านในนะครับเห็นไหมท่านผู้ชมเห็นไหม อ่าตรงนี้จะเป็นมอเตอร์นะครับสำหรับดูดควันดูดกลิ่นนะครับออกไปข้างนอกนั่นเองนะครับผมนี่นะแต่ตรงนี้ก็ไม่ได้มีอะไรนะครับเป็นสวิตช์กดเหมือนพัดลมทั่วไปเลยนะครับแต่ปัญหามันก็คือว่า ไอ้ตรงนี้นี่ท่านผู้ชมสังเกตนะครับนี่นะอันนี้คือสวิตช์หลอดไฟนะครับนี่นะหลอดไฟปกติเนี่ย อ่าเนี่ย นี่ถ้ากดปุ๊บเนี่ย หลอดตรงนี้มันจะติดแล้วก็มันจะต้องติดค้างนั่นเองท่านผู้ชมสังเกตนะเนี่ย มันจะต้องติดค้างเหมือนสวิตช์พัดลมอันนี้อันนี้ติดนะครับเนี่ย แล้วเวลาหลอดไฟติดแล้วเนี่ยเห็นไหมนี่ แล้วกดปิดไม่ได้นะครับ บางครั้งก็ได้บางครั้งก็ไม่ได้อันนี้คือไม่ได้แล้วเนี่ยสวิตช์หลอดไฟเนี่ยมันจะเป็นอิสระเลยนะครับผมเนี่ยกดปุ๊บมันจะต้อง ปิดได้นะครับกดเข้าไปมันจะล็อกนะครับกดอีกทีนึง เอ่อมันจะเด้งออกมานั่นเองนะครับสำหรับสวิตช์ไฟตรงนี้นะแต่ตรงนี้สวิตช์มันมีปัญหา ส่วนตรงนี้นะครับมันจะมีตะแกรงนะครับท่านผู้ชมนี่นะอ่าเดี๋ยวให้ดูใกล้ๆอีกทีนะครับผม นี่ครับคือด้านในซึ่งปกติตรงนี้นะมันจะมีตะแกรงนะครับเป็นตัวกรองนะครับเป็นตะแกรงนั่นเองนะครับนี่ตะแกรงมันอยู่ตรงนี้นะครับท่านผู้ชมตรงนี้นะนี่นะตะแกรงมัน มันจะใส่นะมีสามบานนะครับผมเนี่ย เป็นตะแกรงนะครับแต่ว่า ตะแกรงตรงนี้นะครับไม่สามารถปิดได้นั่นเองนะครับผมเพราะว่าไอตัวล็อกมันเสียเดี๋ยวมาดูนะครับว่าตัวล็อกมันเป็นยังไง นี่นะครับสังเกตนะครับตัวล็อกตรงนี้นะมันจะเข้า กับช่องสองช่องนี้นะครับผมเนี่ยนะใส่ปุ๊บเนี่ยเห็นไหมแล้วก็ปิดอย่างนี้นะครับมีสามบานนะครับผมเนี่ยนะแต่ว่าตัวเนี้ยตัวล็อกมันไม่มีนะครับนี่นะไอตัวเป็นตัวล็อกเนี่ยมันจะยื่นออกมานั่นเองเนี่ย ชุดล็อกตรงนี้นะครับ มันหลุดแล้วก็หายไปนั่นเองทีนี้เราจะทำการ modify นะครับหาทางนะครับใส่ตัวล็อกนั่นเองนี่นะครับ นี่ ก็เหลือแต่เบ้าเปล่าๆแบบนี้นะ อ่า ก็ครัวแบบนี้ถ้าเป็นครัวเป็นบ้านที่เขาแบบดีไซน์ออกมานะครับผมเนี่ยนะ ติดตั้งพิเศษ นี่ สไตล์ Modern อ่าห้องครัวสไตล์ Modern นะครับ ก็ถ้าถ้าตามบ้านนอกก็ไม่มีแล้วครับแบบนี้นะ สำหรับตะแกรงตัวนี้นะครับนี่นะเดี๋ยวผมจะทำการ หาอุปกรณ์มานะครับเพื่อ ใส่ตัวล็อก เดี๋ยวเราไปดูกันก่อนครับว่ามันจะเป็นยังไงนะครับผมนี่นะ มาเลยครับผม ครับผมท่านผู้ชมมาดูเลยนะครับผมจะใช้วัสดุที่จะใช้นะผมจะ ลองใช้ลวดนะครับลวดตัวนี้นะมันจะเป็นมันจะต่าง จากลวดทั่วไปนะมันจะมีความแข็งหน่อยนะครับไม่ใช่ลวดที่แบบเราเอามัด แบบอ่อนๆทั่วไปนะอันนี้คือ เป็นลวดที่แบบเหมือนอาบสังกะสีอะไม่เป็นสนิมนะครับดูนะ นี่นี่นะครับเศษลวดนั่นเองนะครับนี่นะโอเค ตรงนี้ถ้าเราดูตาม ตัวตะแกรงตรงนี้นะครับมันจะมีร่องสำหรับสไลด์นะครับมีสองรูนะครับท่านผู้ชมดูตรงตรงนี้นี่ อ่าตรงนี้น่าจะเป็นสลักล็อกมันนั่นเองซึ่งที่มันหายไปนะครับ เราจะใช้ลวดนะครับดัดนะครับให้เป็นตัวสลักล็อก โอเคเดี๋ยวลองเริ่มกันเลยนะครับก็ ผมจะทำเป็นตัว U นะครับนี่นะ ก็ ลวดนี่แล้วก็กะไว้ก่อนนะครับ ผมจะกะให้มันแบบเอ่อ นี่ ดัดแบบนี้ นะครับ ปึ๊บเอาก่อนนะครับดัดแบบนี้ไปก่อน เดี๋ยวดูว่าเป็นยังไงนี่ นี่นะครับก็ประมาณนี้กะว่าให้มันสอดหรือว่าให้มันสไลด์ผ่านร่องรูตรงนี้ได้นั่นเองนะครับดูนะปึ๊บเนี่ย นี่เห็นไหมแบบนี้ ทั้งสองด้านนะครับผมนี่ อันนี้ก็โอเคเห็นไหมสไลด์แบบนี้ประมาณนี้ ไม่เล็กและไม่ใหญ่เกินไปนะครับ อ่าประมาณนี้น่าจะได้อยู่ โอเคนะครับ ทำเป็นสลัก เพื่อทำการล็อก แล้วก็นี่ผมก็จะ ดัดตามโค้งนี่เลยนะครับ ตามร่องนะ ดูก่อน นี่ นี่ ก็จะดัดตามร่องนะครับ นี่กะว่าไอ้ตรงนี้มันพอดีละเนี่ยโผล่มานี่ตรงนี้นิดนึงนะครับ แล้วก็นี่ เอ่อ ตรงนี้นะครับ ปึ๊บ mark ไว้ก่อน mark ไว้ก่อนนะครับ แล้วก็ ดัดลงตรงนี้ ไอ้ตรงนี้จะเป็นบ่าสำหรับ ดันตรงฐานตรงนี้นะครับเนี่ยนะ บ่าสำหรับดันฐานเนี่ย นี่ ปึ๊บอ่ะ กะอีกทีหนึ่งนะครับ จะต้องให้พอดีพอดีอะ นี่จะประมาณนี้ก่อน ลองดูก่อนนะครับ นี่ ก็ ตรงนี้ ใช้ครีมนะครับผมใช้ครีมดัด ต้องดูก่อนนะว่ามันจะเป็นยังไง เออ หักหักมาตรงนี้เลย เพื่อทำฐาน ลวดตรงนี้ค่อนข้างแข็งนะครับ นี่นะอ่า ประมาณนี้นะครับนี่ไหม ทำฐานตรงนี้ก่อน กะระยะอีกนิดนึงอ่าน่าจะพอได้อยู่ ทีนี้ก็นี่ผมกะระยะมาแล้วครับเห็นไหม ตามวงตรงนี้เลยแล้วก็ ดัดขึ้นนะครับ กะเอา นี่ ขึ้นมาแล้วก็ ดัดมาด้านหน้านะครับให้ให้ให้ทรงมัน ลักษณะให้มันเหมือนกันนะครับ ดูนะ ปึ๊บ หัก เก้าสิบองศา นี่ ปึ๊บ แล้วก็ดัดขึ้นมาด้านหน้านะครับนี่นะ ตรงนี้ก็ดัดมาด้านหน้าเลยปึ๊บ นี่ อ่าเห็นไหม ประมาณนี้แล้วนะครับแล้วก็เราก็ดัดเป็นตัว U คืนไปเหมือนเดิมนะครับ คืนไปเหมือนเดิม ปึ๊บนี่นะผมดัดมาตรงนี้แล้วครับเดี๋ยวดัดดัดเป็น U ตัว U นะครับคืนไปนั่นเองนะครับผม นี่นะก็ค่อยๆทำไปดูนะครับปึ๊บนี่ ประมาณนี้นะครับ ดัดเป็นตัว U ตรงนี้จะต้องให้พอดีเลยนะครับอย่าให้มันยาวเกินและสั้นเกิน นี่ ดัดเป็นตัว U ปึ๊บ ดัดเป็นตัว U นี่นะ ประมาณนี้นะครับผู้ชมเนี่ยนะอ่า น่าจะพอได้อยู่นะครับแบบนี้ลองดูนะครับ ปึ๊บ อ่า ถ้าตรงนี้มันโผล่เห็นไหมครับท่านผู้ชมนี่เห็นไหมมันโผล่มาแล้วนะครับผมนี่นะนี่ ถ้าโผล่แบบนี้นะครับ นี่เวลาสไลด์นะครับ ลองดูลักษณะนะครับท่านผู้ชมนี่นะ นี่นะปึ๊บสไลด์มานี้นี่เห็นไหม ก็น่าจะประมาณนี้ นี่ ตรงนี้ความความยาวที่โผล่มาตรงนี้นะครับมันพอดีแล้ว นี่พอดีแล้วนะครับ นะปึ๊บนี่ ถ้าดันสุดมันก็จะพอดีละ นะครับ ไอ้ตรงปลายตรงนี้นะครับผมก็ นี่เดี๋ยวจะเอามา ต่อจ้ำกันตรงนี้เลยนะครับนี่นะ นะครับ ดัดมาเลยนะครับผมเอาเอาไว้เป็นที่จับนั่นเองนะครับตรงนี้นะ นี่นะ แล้วก็ เอ่อ ตรงนี้คือถ้าเรา ไปสั่งทำนี่มัน ผมก็ไม่รู้ว่า มันจะมีที่รับทำหรือเปล่านะครับแต่ว่าตรงนี้ ลองดูก่อนนะครับถ้ามันได้ก็ถือว่าโอเคนะครับนี่นะ อ่าทรงก็จะประมาณนี้ละนี่ ส่วนระยะนี่เราก็กะเอานะครับว่าเอาให้ใช้งานได้สะดวกนั่นเอง นี่นะครับ โอเค นี่ ดัดให้มันพอดีหน่อยนึงนี่ ในเมื่อตรงนี้นะครับมันสไลด์เนี่ยมันมันสไลด์พอได้ละเดี๋ยวเราค่อยแต่งนะครับผมเนี่ยนะ ก็โอเคนี่ปึ๊บ ตรงนี้ก็เอามาต่อกันนะครับนี่นะ วิธีการต่อก็ เอ่อต่อเหมือนสายไฟนั่นแหละครับนี่นะปึ๊บ นี่ ดัดมาเลยนะครับปึ๊บ ปึ๊บ นี่ตัดเลย ไม่ต้องให้มันยาวมากนะครับ นี่ ตรงนี้ก็ต้องใช้เทคนิคนิดนึงในการดัด ลวดนะครับ นี่นะ ผมนะ นี่ครับลงแล้วนะครับผมนี่นะ ปุ๊บ นี่นะครับต่อกันแบบนี้ ตรงนี้ก็เหมือนกันนะครับวนวนนะครับผมนี่ปึ๊บ ต้องใช้ครีมสองอัน ต่อกันนะครับ อ่า นี่ มันก็จะประมาณนี้ก่อนนะครับเดี๋ยวเราแต่งอีกทีนะครับเดี๋ยวลองใส่ดูก่อนนะครับท่านผู้ชมนี่นะ ใส่อีกทีหนึ่ง นี่เดี๋ยวความสวยงามค่อยว่ากันอีกทีนึงนะครับ เอาให้แบบว่า ดูลักษณะการใช้งานก่อนใส่เข้าไป ใส่ได้ไหมใส่ได้ นี่ปุ๊บอ่ะ นี่นะ ผู้ชมปุ๊บ นี่ นี่นะ เวลาเราดันเนี่ย ดันปุ๊บเนี่ยเราดึงเนี่ย เวลาเราดึงเนี่ยเห็นไหมมันจะสุดแล้วนะครับนี่นะ นี่มันจะต้องเรียบเวลาดันเข้าไปปุ๊บนี่ เวลาดันปุ๊บนี่ไอตัวเนี้ยฐานตัวนี้มันจะต้องมาติดขอบ เพื่อป้องกันไม่ให้หลุดนั่นเองนะครับนี่นะแต่ตัวนี้ก็ตัดแต่งให้สวยงามเท่านั้นเองนี่ ก็เดี๋ยวลอง เอาไปใช้ นะครับผมนี่นะเดี๋ยวลองไปประกอบดูว่ามันจะเป็นยังไงก็เดี๋ยวทำตรงนี้นะครับสามชุดนะครับผมนี่นะ ทำอีกสามชุดนั่นเอง โอเคปึ๊บนี่ ตรงนี้เดี๋ยวเราลองไปประกอบดูนะครับนี่นะ โอเคครับผม ครับผมก็โอเคนะครับตรงนี้ผมทำไว้สามชุดนะครับเพราะว่าไอ้ตัวนี้มันมันสามอันนะครับที่ว่า ไอ้ตัวล็อกมันไม่ดีนะครับผมทั้งสามอันเลยก็นี่สามชุดนะครับดัดตามที่ผม นะครับ แนะนำ เบื้องต้นเลยนะครับนี่นะประมาณนี้นั่นเองเราก็ดัดตามรูปทรงมันนะครับผมค่อยๆดัดไปนะครับใช้คีมสองอันนั่นเองโอเคนี่เดี๋ยวเราจะทำการ เอาไปลองติดตั้งนะครับผมนี่นะก็นี่ปุ๊บ เห็นไหมตัวนี้นะครับนี่ดึงล็อกนะครับนี่ เข้าออกได้นะครับผมนี่ปุ๊บ อ่า ตัวนี้ นะครับนี่นะปุ๊บ ก็ใส่เข้าไป นะครับเดี๋ยวเราไปติดตั้งกัน นี่ นะครับตัวนี้ปุ๊บนี่ นี่นะ อ่าอีกตัวหนึ่งนะครับผมนี่นะปุ๊บ นี่ ปุ๊บปุ๊บ นี่ ดึงมามันจะไม่หลุดนะครับนี่นะมันเพราะว่ามันมีฐานตัวนี้ล็อกไว้อยู่นะครับนี่ปุ๊บ โอเคนะครับครบสามอันแล้วนะครับผมนี่นะ เดี๋ยวเราไปติดตั้งกันเลยครับผมไปลองดูนะครับว่าเป็นยังไงมาเลย ครับผมในนี่นะครับตรงนี้นะครับเราทำเสร็จแล้วนะครับตัวล็อกเดี๋ยวผมจะทำการนะครับใส่เข้าไปนะครับผมทั้งสามบานเลยนะครับมาดูใกล้ๆนะนี่ตรงนี้ปุ๊บ เริ่มใส่จากอันนี้ก่อนเลยนะครับนี่นะก็ นี่นะปุ๊บเล็งให้ตรงร่องมันนะครับผมนี่นะใส่เข้าไปก็ดันนี่นะล็อกแล้วนะครับหลุดไม่หลุดนะครับนี่นะนี่โอเค นี่ก็ช่องกลางนะครับผมตรงกลางนี้ ฟืบฟืบนะครับ นี่ ใส่เข้าไปนะครับ นี่แล้วก็ดันล็อกนะครับนี่เท่านั้นเอง นะครับผมสมมติว่าถ้าเราจะเอาออกท่านผู้ชมดูนะ จะดึงนะครับนี่นะ ดึงล็อกออกมาเลยนะครับผมเนี่ยถ้าเราจะออกปุ๊บนี่เห็นไหมหลุดนะครับ แล้วก็ดันเข้าไปนะครับใส่เข้าไปนี่ก็ไม่หลุดแล้วนะครับ สลักตรงนี้เข้าได้นะครับผมโอเคนี่ ก็อีกตัวหนึ่งนะครับนี่ ปึ๊บ นี่ ดันเข้าไปนะครับใส่ไปนี่ ดันสลักนะครับนี่นะปึ๊บเวลาจะออกก็ดึงนะครับผมนี่นะนี่นี่ตรงนี้ล็อกแล้ว ก็ตรงนี้ไม่หลุดแล้วนะครับโอเคเลยประมาณนี้นั่นเอง ครับผมก็ตรงนี้นะครับไอ้ตรงตะแกรงตรงนี้นะครับผมก็ นำมาติดตั้งเรียบร้อยนะครับก็ใช้งานได้โอเคนะปกติดีนะผมนี่นะ ส่วนสวิตช์พัดลมสวิตช์ไฟนะครับตรงนี้มันเป็นเซตเลย ก็ได้ทำการเช็คแล้วอะไหล่พวกนี้นะครับมันเป็น อะไหล่เฉพาะนะครับไม่มีขายตามร้านทั่วไปนะครับตรงนี้ก็ ให้ทางเจ้าของบ้านนะครับ ได้สั่งทางออนไลน์มาแล้วนะครับผมก็เดี๋ยวถ้า พวกสวิตช์ชุดสวิตช์ตรงนี้มานะครับผม ค่อยมาเปลี่ยนนั่นเองนะครับผมโอเค ก็วันนี้ก็ มีเพียงเท่านี้นะครับผมสำหรับการ Modify นะครับดัดแปลงไอตัวตะแกรงตรงนี้นะครับที่ว่าล็อกมันหายนั่นเองก็มีเพียงเท่านี้นะครับผม ตรงนี้ก็สามารถนำไอเดียตรงนี้นะครับไปใช้หรือว่าไปดัดแปลงนะครับ สำหรับท่านที่มีปัญหาแบบนี้นะครับก็ลองดูนะครับผมเผื่อเป็นแนวทางนั่นเองโอเคนะครับผมวันนี้ก็ขอบคุณมากๆนะครับสำหรับการรับชมนะครับผมใครชื่นชอบวิดีโอนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามสองสิงห์ Modify เพื่อรับชมสาระดีๆในคลิปต่อไปนะครับผม กดกระดิ่งด้วยครับแจ้งเตือนเวลามีคลิปใหม่ๆนั่นเอง วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ